สวัสดีค่ะ วันนี้ซาร่าก็อยากจะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์นะคะ แล้วก็พระเจ้านำทางชีวิตของซาร่าณตอนนี้เลยจริงๆค่ะ ก็เริ่มจากที่พระเจ้านะคะ คือด้วยความที่เนื้อหนังของเราเรายังไม่ยอม เราไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าถึงให้ออกจากงานใช่ไหมคะ ตอนแรก ซาร่าก็ยังไม่ยอมที่จะตัดสินใจ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ พระเจ้าก็เหมือนมายืนยันผ่านคำสอนคำเทศน์ ผ่านคำจากพี่น้องหลายๆท่านทำให้ซาร่าตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้า และณตอนนั้นซาร่าก็ยังไม่รู้เลยว่า จะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ซาร่าไม่รู้เลยค่ะ แต่ซาร่าเชื่อและก็วางใจว่าพระเจ้าจะนำซาร่าไปสู่จุดที่ดีที่สุด มีแผนการที่ยอดเยี่ยมสำหรับซาร่านะคะ แล้วก็ซาร่าก็เชื่อมั่นอย่างมากๆว่าพระเจ้าจะให้ในสิ่งที่ซาร่าไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ แต่แบบขอบคุณพระเจ้า มันจะพอดีอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราออกจากงานมาพอดีแล้วพระเจ้าก็พาให้เราไปรู้จักผู้หญิงคนนี้ แล้วก็นำให้เราได้ไปทำงานนะคะ และหลังจากนั้น2วันค่ะ ก็ไปกับเขาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ซาร่าก็ได้ไปเซ็นสัญญาค่ะกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะ ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ซาร่าก็ได้งานมาอย่างแบบ งงๆแบบไม่ได้คิดมาก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ พระเจ้าก็นำซาร่าไปอีก step หนึ่ง แล้วก็เริ่มจากการที่พระเจ้านำไปเข้าสู่ การ ศึกษาเรื่องวิธีการส่งออกสินค้าต่างประเทศ แล้วณวันนี้นะคะ ซาร่าก็อยากถวายเกียรติ เพราะว่าพระเจ้านำให้ซาร่ามาที่ประเทศเวียดนามนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้แค่ว่าพระเจ้าให้มาก็มา แล้วสุดท้ายพระเจ้าก็รับรองทุกเรื่องจริงๆค่ะ จากที่เราเคยบอกว่าเราไม่เข้าใจเส้นทางของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะให้เราออกมาจากที่ทำงานทำไม ทำไมพระเจ้าถึงให้เราต้องทิ้งความมั่นคงที่เราคิดว่าดีอยู่แล้ว แต่พระเจ้ามีหนทาง มีทางที่นำเราไปสู่ สิ่งที่ดีกว่าเดิม พระเจ้าให้อนาคตกับเรา พระเจ้านำทางเรา และข้อพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 เป็นจริงในชีวิตของซาร่าเลยค่ะ พระเจ้ามีแผนงานที่ดีกว่าเดิมให้กับซาร่า ซาร่าก็จากที่อยู่แค่ในประเทศ ตอนนี้ซาร่าก็ได้ออกมาต่างประเทศนะคะ ก็เพราะพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นที่รู้ว่าเส้นทางของซาร่าจะต้องไปถึงตรงไหนจุดไหน และพระองค์ก็จะนำซาร่าไปในก้าวต่อก้าววันต่อวันค่ะ แค่เราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนะคะ ตอนแรกซาร่าไม่เข้าใจ แต่พอเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราเข้าใจว่าพระเจ้าต้องการอยากจะให้เราสัมพันธ์กับพระองค์อย่างไร ลึกซึ้งแค่ไหน หลังจากนั้นค่ะ พระเจ้าก็ค่อยๆเปิดเผยทีละเรื่องทีละเรื่องผ่านทุกอย่างผ่านคำสอนคำเทศน์พระวจนะต่างๆ แล้วก็บุคคลรอบข้าง พอเรารับรู้พระเจ้าทุกทางนะคะ พระเจ้าก็จะเปิดเผยเราทีละขั้นทีละตอนนะคะ พอซาร่ามาที่เวียดนามเนี่ยนะคะ ทุกอย่างไม่รู้เลยว่าทำไมพระเจ้าต้องให้มาวันนี้ วันที่เท่านี้ เวลานี้ แต่พระเจ้ารู้ดีทุกอย่าง หลังจากที่มาถึงแล้วพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างอย่างดียอดเยี่ยม แล้วแบบ ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าจริงๆ ที่พระเจ้าแบบ ทำในสิ่งที่เกินกว่าที่ซาร่าคาดคิดไว้นะคะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ เชื่อฟังและก็ทำตามค่ะ วางใจว่าพระเจ้าจะนำเราไปสู่แผนการที่ดีที่สุดของพระองค์นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะคะ ณ ที่นี้ก็ขอบคุณนะคะ อาจารย์หมอวรุณ อาจารย์ดา อาจารย์คมเอก อาจารย์หน่อยนะคะ แล้วก็ พี่น้องนะคะ คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับ พระคัมภีร์บอกในหนังสือ1ยอห์นบทที่5ข้อ4บอกว่าเพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยต่อโลก และความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่ชนะโลกผมเชื่อว่าคำพยานนี้ทำให้พี่น้องเกิดความเชื่อมากขึ้นอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องหลายคนอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นคริสเตียนแล้วแต่อาจจะยังไม่เคย ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอย่างจริงจังอยากเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเยซูเป็นพระเจ้านะครับมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วและพระองค์พิสูจน์ว่าเป็นพระเจ้าโดยทำการอัศจรรย์ต่างๆมากมาย ในขณะที่พระองค์ดำเนินชีวิตในโลกนี้และพระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายหลังจากถูกตรึงกางเขน3วันอยู่ในอุโมงค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายและเดินอยู่บนโลก40วัน40คืนพระองค์ประกาศว่าพระองค์เป็นพระเจ้า มารับความบาปของมนุษย์ที่ไม้กางเขนพระองค์ทนทุกข์ทรมานที่ไม้กางเขนและเสียชีวิตสิ้นพระชนเพื่อรับความตายจากเราไปเพื่อเราจะได้ไปสวรรค์และมีชีวิตที่มีชัยชนะในโลกนี้ขอเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูนะครับเข้ามาในหัวใจของพี่น้องอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต ลูกกลับใจจากความบาป พระเยซู พระองค์เป็นจอมเจ้านาย และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ขอพระองค์เจ้า นำลูกทุกๆวัน ลูกจะเดินกับพระองค์ ขอพระองค์นำลูก ในการอ่านพระคัมภีร์ สอนลูก จัดสรรหา ปกป้อง และเจิมลูก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้อง อยากอธิษฐานเผื่อพี่น้องให้พี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดีๆนะครับและถ้าพี่น้องมีปัญหาอะไรในชีวิตขอพระเจ้าแก้ปัญหาให้อย่างอัศจรรย์ขอการทะลุทะลวงและการอัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตมาเป็นลูกของพระเจ้าขอพระองค์ทรงสอนเขานำเขาให้พบคริสตจักรที่ดีพบผู้เลี้ยงที่ดีขอพระเจ้าเมตตาสอนเขาเมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์มีปัญหาอะไรในชีวิตของเขาข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าแก้ปัญหาให้เขาเอาภูเขาออกจากชีวิตของเขาไปเอาโซ่ตรวนออกจากชีวิตของพวกเขารักษาโรคเขาอวยพรเขาอย่างอัศจรรย์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับเราพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับขอบคุณมากครับ